คุณก็น่าจะสนใจสินเชื่อตัวนี้นะ เพราะว่ามีขั้นตอนการสมัครที่ไม่ทำให้คุณได้เครียดเลยสักนิดหนึ่ง เป็นการฝากเงินเข้าบัญชีของคุณทันที โดยที่จำนวนเงินที่อนุมัติทั้งหมดก็จะเป็นของคุณโดยตรง แต่มีขั้นตอนการสมัครที่ค่อนข้างง่ายและก็ไร้กังวล เพิ่มสภาพคล่องโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องค้ำประกันใดๆ หรือเสียเวลาหาคนค้ำประกันด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ อีกหนึ่งวิธีที่หลายคนเลือกเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล เพื่อใช้แก้ไขปัญหาฉุกเฉิน ก็เป็นวิธีที่ดีนั่นแหละ ในการที่จะช่วยหาเงินนะ ในเรื่องของสานฝันที่เป็นจริงอย่างที่คุณต้องการ จะใช้จ่ายกับชีวิตก็ดี หรือจะวางแผนจัดการหนี้สินก็ดี ขอแค่คุณเนี่ยอายุ 20 ถึง 59 ปี มีสัญชาติไทย อายุงานคือ 1 ปีขึ้นไป ซึ่งดูเหมือนว่าอายุงานเนี่ยอาจจะเยอะไปสักนิดหนึ่ง แต่ว่ามาดูในเรื่องของฐานรายได้ ฟิกไว้ต่ำๆแล้วอยู่ที่ 15,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่มีค่าบริการจัดการสินเชื่อนะ เพียงแต่ว่าจะมีแค่ค่าอากรสแตมป์อยู่ที่ 0.05% ของวงเงินที่คุณจะได้รับ ซึ่งวงเงินอนุมัติจริงๆ อนุมัติได้ตั้งแต่ 15,000 บาทจนถึง 1 ล้านบาท หรือมากสุดก็คือไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ ซึ่งณที่นี้ถ้าเกิดว่าคุณรายได้ต่ำๆนะ ต่ำอยู่ที่ 15,000 บาท คุณจะได้วงเงินอยู่สักประมาณ 15,000 บาท จนถึง 25,000 บาทโดยประมาณ แล้วก็เลือกผ่อนได้นะถึง 60 เดือนด้วยกัน ด้วยอัตราดอกเบี้ยคือ 23% ต่อปี ทีนี้สมมุติว่าคุณกู้ได้ที่ 15,000 บาท ถ้าคุณจะผ่อน 12 เดือน คุณก็ส่งเดือนละ 1,500 บาท ส่ง 24 เดือนก็ส่งเดือนละ 800 บาท ส่ง 36 เดือน ส่งเดือนละ 600 บาท ถ้าจะส่ง 48 เดือนก็ส่งเดือนละ 500 บาท และถ้าเกิดว่าเลือกส่งที่ 60 เดือนล่ะ ก็ยังส่งคงเดิมที่ 500 บาท ซึ่งคุณก็เลือกผ่อนตามที่คุณจ่ายไหวคืนไหวก็แล้วกัน อัตราดอกเบี้ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งในตารางนี้คุณจะเห็นเลยว่า คนที่กู้เงินไม่เกิน 30,000 บาท จะถูกคิดอัตราดอกเบี้ยต่อปีสูงที่สุดคือ 23% ต่อปี ส่วนดอกเบี้ยต่ำสุดก็อยู่ที่ 16% ต่อปี ซึ่งคุณจะต้องกู้ให้ได้ตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไป จนถึง 1 ล้านบาท คุณถึงจะได้อัตราดอกเบี้ยที่มันต่ำที่สุดในที่นี้ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทด้วยแล้ว ที่มีหน่วยงานหรือว่ามีองค์กรเข้าร่วมข้อตกลง MOU กับธนาคารด้วยแล้ว คุณก็จะได้ดอกเบี้ยที่มันถูกมากๆ ถูกกว่านี้ ถูกที่สุด นั่นก็คือ 14% ต่อปีนั่นเอง ตัวนี้เขามีชื่อว่าสินเชื่อส่วนบุคคลบัวหลวงสุขใจ อยู่ในเครือธนาคารกรุงเทพนี่เอง ซึ่งก็เหมาะกับพนักงานประจำที่มีเงินเดือนกับธนาคารกรุงเทพโดยเฉพาะ คุณก็ใช้เอกสารอย่างเช่น บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนตัวจริง หรือไม่ก็หนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัท ซึ่งย้อนหลังแล้วก็ไม่เกิน 2 เดือน statement ธนาคาร 6 เดือน แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกบัญชีเงินเดือนเข้า เพื่อเอาไว้รับเงินโอนจากสินเชื่อตัวนี้เข้าบัญชีแล้วกัน เวลาจ่ายคืนเนี่ยคุณทำได้ 2 วิธี คือ 1 ให้หักบัญชีแบบอัตโนมัติเลยจากบัญชีเงินเดือน หรือ 2 ไปชำระด้วยตัวเองที่ธนาคารกรุงเทพได้ทุกสาขา ช่องทางการสมัครจริงๆเนี่ยก็คือคุณก็คงจะต้องไปสมัครที่สาขาเท่านั้นแหละตอนนี้ หรือใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม ก็โทรไปสอบถามได้ที่ call center หมายเลข 02 645 5555 ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ